ครับวันนี้เราจะมา อธิบายเกี่ยวกับ เรื่องของหลอดไฟนะครับ กรณีที่หลอดไฟรถโฟล์คลิฟท์ที่ชำรุดหรือเสียหายหรือแตกไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีหลอดใส่นะครับเป็นขั้วลอยๆนะครับ แล้วบางครั้งถ้าแตกแล้วน้ำก็เข้าไปได้แล้วเขาไปขังนะครับ อาจจะทำให้เกิดการ spark ได้นะครับ เพราะว่าหรือว่าหลอดแตกครับหลอดแตกกรณีที่หลอดแตกอะแล้วก็มีน้ำเข้าไปนะครับ ตรงเนี้ยเวลา เราวิ่งนอกสถานที่เรามี น้ำเข้าไปแล้วเขา <coughs> เกิด spark ขึ้นเนี่ย อาจจะทำให้ชุดควบคุมเสียหายได้นะครับ แต่ถ้ามีหลอดอยู่ไม่เป็นไรนะครับก็หลอด ในกรณีที่ขั้วเขาโล่งๆนะครับหรือว่าไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยแล้วน้ำเข้าไปแล้ววิ่งสะเทือนสะเทือนแล้ว เพราะว่าแบตเตอรี่รถโฟล์คลิฟต์เนี่ย 48 โวลต์เนี่ยคือเขามีแรงดันสูงครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขา spark เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ผมเคยเจอบางกรณีเนี่ยฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการแรงดันสูงไม่ใช่แอมป์ไม่ใช่เกิดจากการช็อตนะครับฟิวส์ไม่ขาด แต่ก็ส่งผลถึงบอร์ดได้นะครับ ก็ให้ตรวจสอบดูนะครับทำ PM หรืออะไรเงี้ย อันไหนที่ชำรุดก็ควรจะถอด หรือ สำรวจดูครับว่าหลอดแตกไหมขาดไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วมีน้ำอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น <coughs> ส่งผลให้เป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ เรื่อง หลอดไฟเนี่ย แล้วอีกอย่างอันนี้คือ ระดับของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เลข5ก็คือระดับความสูงที่ยกนะครับ 4.7 ก็คือระดับ ของน้ำมันไฮดรอลิกก็ควรจะตรงตามระดับของการยกนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะพร่องไปหน่อย ครับ แล้วก็อีกเรื่องก็น่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ครับก็ควรหมั่นดูแลความสะอาดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องซัลเฟตนะครับ ที่ จับตามขั้วบวกลบ แล้วก็เรื่องของถังสี ควรที่จะทาระบาย เพื่อกันการลงโพรงนะครับ โอเคครับคร่าวๆก็ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับ